สวัสดีนักเรียนนะครับ โอเค สวัสดีครับ มีการไลฟ์แบบไม่บอกไม่กล่าวไม่หือไม่อือด้วยเนาะ ครูอาร์มแกล้งเด็กนะฮะ อะไรนะครับ
ยาก
กล้องเอียง ขออนุญาตนะครับ
อุ้ยตรง ตรงตรงตรง
เอียงไหมอะ
ตรงเลยโค ตรงเลย
ตรงไปหมด
มันเอียงในกล้องไม่ตรงแต่ว่าคนในกล้องนี้มันเอียง
เอากล้องเอียงเหรอ
เอียง
เอียงไหม ได้แล้วเนาะนักเรียนจ๋า มันเอียงอีกแล้ว มันเอียงไงมันเอียง
มันเป็นรถเตี้ยง
นักเรียนบอกเลือกข้อที่2ใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีนะครับผู้ชมนะฮะทั้ง กี่คนก็ไม่รู้ นักเรียนจ๋าข้อที่2เขาหาว่าการหาค่าเฉลี่ยการหาค่าเฉลี่ยครับข้อ2หน้าเท่าไหร่ครับ
ดี
140
1
โอเค เดี๋ยวให้เลือกหน้าละข้อพอเนาะเขาบอกว่ามีเท่าไหร่จ๊ะ มีเท่าไหร่จ๊ะ
4 88 87 87 89 88
88 87 89 และ 88นักเรียนครับการหาค่าเฉลี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้นักเรียนเดี๋ยวครูสอนทั้ง skill เร็วให้และก็ skill ตามหลักให้ วิธีการหาค่าเฉลี่ยครับก็คือวิธี ทำครับค่าเฉลี่ย
เป็นโยนต่อ
เท่ากับอะไรครับค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ยเท่ากับอะไรครับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับอะไร ฮะ เท่ากับ n 1บวก n 2บวก n 3จุดบวกจุดจุดจุดบวก nn
โอ้
นักเรียนรู้จักความหมายคำว่า nn ไหมฮะ
โอ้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 
มันคือแทนค่าตัวสุดท้ายว่าเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ อย่างเช่นแล้วก็หารด้วย จำนวน n อะไรของครูเนี่ย งงไหมงง นะครับความจริงมันต้องเป็น x นะครับ x และ xn ถูกแล้ว มันเลยได้ค่าอะไรมาครับ ค่าเฉลี่ยคือ x อะไรครับ x แล้ว
X
x อะไรนะ
O
x
N
x x มีขีดทั้งหมดเขาเรียก x bar โอเคไหมครับ สัญลักษณ์คือ x bar
คูณ
x bar คือค่าเฉลี่ย โอเคไหมครับ x 1คือเท่าไหร่ครับ x 1คืออะไรครับ 88 บวกใครครับ
บวก87
บวกใครครับ
บวก89
บวก 89
บวก88
บวก 88 n มีกี่ตัวครับ นับ
1
นับ
2
นับ
3
นับ
4
แปลว่า n มีค่ากับ
4
4 ครับ ถ้ามี 9 ตัว n ต้องเป็นเลข 9 นักเรียนครับ 88 บวก 87 บวก 89 บวก 88 เป็นเท่าไหร่จ๊ะ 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 คูณครับลูกคูณ เอ้ยตั้งบวกขอโทษบวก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 ครับ 88 บวก 87 บวก 89 บวก 88 เร็ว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 
ไม่
ได้เลยครับทดได้ตามสบายตามอัธยาศัยตามอัธยาศัยในการทดเลขเลยจ้ะ
ยิงสอง
ได้อะไรจ๊ะ ได้อะไรจ๊ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ
หมดแล้วเด้อ
ได้เท่าไหร่35 35อะไร
352
3 5 2หาเลยครับ
4
นักเรียนอย่าลืมนะครับอันนี้คือเครื่องหมายเศษส่วนก็จริงแต่ถ้าเราพูดถึงในหลักการ เป็นเครื่องหมายก็เป็นเครื่องหมายเครื่องหมายเครื่องหมาย หาร ถูกไหมฮะ4ถ้าเปลี่ยนรูปแบบก็จะเปลี่ยนในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งคือ352หาร4แบบนี้ครับอันนี้คือเครื่องหมายหารถูกต้องไหมฮะ อันนี้ก็คือตัดทอนได้ตามหลักการตัดทอนที่เราเคยตัดทอนมาแล้ว4ตัด35ตัด3ได้ไหม ไม่ได้กลายเป็นว่า4ตัด35แทน4 1 4 2
4
8
4 3 4 4 4 5 4 6
12 16 20
24
4 7 4 8 4 9เกินไหมครับ
28 32 ครับ
แปลว่าได้กี่ครั้งได้แค่8ครั้งถูกไหมครับ4 1 4 4 8 30เท่าไหร่นะครับ32เอา35ลบ32เหลือ เหลือ 3 3เอา2มาชนเป็นเลขอะไรละ
2
3 2แปลว่า4หาร3 2ครั้งได้เท่าไหร่ได้8แปลว่าได้88ครับ x bar มีค่าเท่ากับ88งงไหมฮะ เอาใหม่ครูรู้ว่านักเรียนงง เพราะเลขมันเยอะถูกไหมครับเอาใหม่1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7ไม่เอาเลขเยอะเกินไปไม่เอาเอาใหม่
กูได้28
2บวก2บวก2บวก3บวก3บวก3
15
เท่าไหร่
15
15เหรอ
7
บวก3
16 17 18
10แล้ว
18
18เหรอ อุ้ย
20
18แล้วอ่ะ
18
ก็กลายเป็นเท่ากับ18ใช่ไหมฮะ กี่ตัว
ประมาณ7 ตัว
7ตัวใช้อะไรหารครับ
ใช้7
ใช้อะไรหาร
7
ใช้นะ
7
ได้7เห็นไหมเริ่มมองภาพออกไหมตัวล่างจะเท่ากับจำนวนที่นี้ที่เรานำมาบวกกันถูกไหมครับได้7ก็เอา18หาร7ได้เลยจ๊ะ7 1 7 2 7 3
21 7 4
มันก็จะได้ประมาณ2จุดกากาถูกไหมฮะ เอาใหม่ อันนี้ไม่ลงตัวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่4บวก6บวก6บวก5บวก4ได้เท่าไหร่ครับ
25
25ส่วนเท่าไหร่
25
25ส่วนเท่าไหร่ ส่วนอะไร
5
ส่วน5เพราะมันมี5ตัวถูกต้องไหม เหลือเท่าไหร่ ตัดทอนนี่ตัดเลย5 1 5นี่ได้5เก่งมากวิลิกุจับครับ
5
พอเข้าใจรูปแบบกันยัง อันนี้คือมันตัวเลขเยอะเลยทำให้เรียนงงอันนี้คือตัวเลขน้อยๆมันก็เลยทำการเข้าใจง่ายขึ้น ข้อนี้จดยังครับ เพราะฉะนั้น x bar หรือค่าเฉลี่ยครับ x bar หรือค่าเฉลี่ยเท่ากับ88ครับ อ้าวลองก่อนเร็ว หน้า100เท่าไหร่ครับ140ข้อที่2ผมให้เวลา1นาที
โอ้โห
ผมลบแล้วครับ
กูอยากให้
นักเรียนอย่าลืมสูตรนะครับ สูตรสำคัญมาก สูตรสำคัญมากลูก มีกระดาษอย่าไว้อย่าว่างอย่าเว้นว่างนะฮะ มีกระดาษแล้ว
กูไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ก่อน
ลบได้แล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับ
ยังครับ
ไม่มีแล้ว
ว่าไงคะน้องลูกปัด
หมดแล้วนะ
หนึ่ง น้ำที่สอง ไอ้ไข่
จะไม่เหลือแล้วแหละ
ยางลบ
เดี๋ยว
นักเรียนไม่โวยวายลูกไม่โวยวาย
หนึ่งนาทีไอ้ไง
ไอออสการ์
ไม่มี
แล้วยางลบนั่นอยู่
เดี๋ยวจับแยกโต๊ะเลย
เฉลย
เฉลย
ใช้มาอ่อน
วิธีการ ไม่มียางลบ เอา
นักเรียนครับ ถ้าเจอข้อนี้แสดงวิธีทำสูตรข้างบนมีค่านะลูก อย่าลืมเขียนสูตรด้วยนะจ๊ะ
บวก x 4 ง่ายไข่
อ้าว เหลือเวลาอีก30วิ
ยังไม่ถึงไหนเลย
เหลือเวลา30วิครับ
พวกเขียนจริงว่ะเด้อ
20 19
กูอย่านะกูอย่านะ
18
กูอย่านะกู
17 16 15 14 13 2
กูอย่านะกูไปแล้ว
อย่านับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คณิตศาสตร์ป.4 นะครับ ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวที่เหลือ ยากหมด
เราต้องทำแบบเมื่อกี้ด้วย
อะไรนะจ๊ะ
ทำแบบเมื่อกี้ทำยังไง
อะไรนะ
ต้องทำแบบเหมือนอันเมื่อกี้ได้ไหม
เหมือนอันเมื่อกี้ได้ อันไหนนะ
อันที่กูลบไปแล้ว
อ๋อ อันนั้นมันคือตัวเลขน้อยมันเลยทำให้ดูง่ายขึ้น โอเคไหม เพราะนักเรียนอย่าลืมนะครับว่านักเรียนมีการบวกลบ ครูอาจจะเอาข้อนี้ไปรวมกับทศนิยมเลยก็ได้ โอเคไหมครับ มันก็จะกลายเป็นข้อสอบที่เป็นรวมทุกเรื่องไว้ในเรื่องเดียวกัน ยกเว้น เรื่องที่ทำถูกต้อง ใช่ไหมลูก
ตอนนั้น
8.8
เสร็จไหมจ๊ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเนาะ
ยัง
ใครเสร็จแล้วยกมือ คนที่เสร็จเรื่องหน้าถัดมาครับหน้า141ครับ
ข้อ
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 ห้าครับ
ห้าครับ ไม่เอาข้อบอกว่า
ไม่ได้เลือกแล้วเลือกเลย
อ่า
ผมไม่รู้ได้เลือกแล้วเลือกเลยผมไม่ยอมเปลี่ยนแล้ว
ไอ้ยืมปากกาแดงดิ ไอ้ ปากกาแดงเอ้า
ปากกาอะไร
ทำไมไม่ใช้ รู้สึกยัง กูลบเลยก่อนนะ
มีแค่จะเรียนได้ อ๋อเริ่มเลยก็ได้ครับ
นักเรียนจ๋า นักเรียนเห็นไหมว่าครูไม่ได้ลบสูตร เห็นไหมครับว่าครูไม่ลบสูตร เพราะไหมครับ มันใช้สูตรเดิม สูตรมีความหมาย เขียนทุกครั้งได้1คะแนนตลอด
พูดก่อนไป
จำไว้นะ ทุกสูตรมีคะแนนที่เขียนถ้าใส่ไม่ทำ นักเรียนครับครูถามก่อน n นี้มีกี่ตัวครับ ข้อนี้มี n กี่ตัว
สอง
สอง
ตัว
เดี๋ยว n ดูจากตรงไหน มีกี่ตัว มีกี่จำนวน
หก
มันมีสี่
หก
เอ้า
อ่ะเพิ่งสอนเมื่อกี้ลืมพ้นโลด n คือแทนจำนวนตัวเลขที่เขาให้ค่าเรามาครับ ลองเขาให้มากี่จำนวน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เขาให้มา6จำนวนคือ1 2 3 4 5 6แปลว่า n มี6ตัว ตัวแรกคือใคร
42
41เอ้ย42บวกใคร
บวก42
บวกใคร
บวก43
บวกใคร
44
บวกใคร
45
บวกใคร
48
ได้เท่าไหร่ครับตัวบน
หนึ่ง
เอาเร็ว
ตัวบน
ครูมองฟ้าเดียวข้อนี้เฉลี่ยได้44เชื่อครูไหม
เพื่อ
จริงข้อนี้เฉลี่ยแล้วได้44
44
เดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้
44ครับ
ครูถามว่ารวมได้เท่าไหร่ลูก
รวม
รวมเนี้ยทั้ง6ตัวเนี้ยได้เท่าไหร่ ครูไม่ได้เก่งนะแต่ครูมีทริคเดี๋ยวสอนทริคให้ ถ้าเป็นข้อสอบช้อย
ว่ามันไปคิดลงไปเล่นรอบ
เอาลงในหนังสือหนูสิครับใบนั้นเอาไว้โจทย์ ไม่ใช่ลองคูณดูเอ้ยลองบวกดูครับลองบวกดูคำตอบน่าจะได้264ครับ ไม่ใช่กระดาษคดนะลูก ใบที่ผมให้ไม่ใช่กระดาษคดนะ
264
ได้264ครับ264ทำอะไรกับ6ครับ ทำอะไร
3
หารอ้าวท่องสูตร6 1
6
6
2
2 6 3
6 4 24 6
4
6 5 3เกินไหม
เกิน
ได้6 4
24
เอา26ลบ24เหลือ
26
2
2ครับดึง4มาช่วยครับก็6 4 24ครับคำตอบจึงเป็น44ครับ x bar เท่ากับ44ครับ
จด
x bar คือใครครับ x bar คือเท่ากับอะไร
ลบ
x bar คือใคร x bar มีความหมายว่า ค่าอะไร เราเรียนเรื่องอะไรอยู่
เฉลี่ย
เฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย
x bar คือค่า
เฉลี่ย
เฉลี่ย
x bar คือค่าเฉลี่ยครับ n คือใคร n แทนจำอะไร
จำนวนตัวเลข
จำนวนตัวเลข
แทนจำนวนตัวเลขนะครับพยายามจำไว้นะ นักเรียนรู้ไหมทำไมครูรู้ถึงตอบว่าตอบ44ขอย่างเขียนแนวนอนนะเขียนแนวตั้งนะ นักเรียน เห็นอะไรเอ่ย โยนตัวนี้ครับให้เป็น44โยนไปกี่แต้ม โยนไปกี่แต้ม
แปด
ตัวนี้เหลือเท่าไหร่
44
เหลือ44ครูโยนตรงนี้ให้เป็น44ครูโยนกี่แต้ม ครูโยนกี่แต้ม
โยน หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่
ครูต้องโยนกี่แต้มครูโยน2แต้มครับเหลือ4อะไรแล้ว4แล้ว
สี่สี่สี่
40 เฮ้ย48โยนไป2แต้ม
4 6
เหลือ46 46ครูโยนให้อีก2แต้มเป็น44ตัวนี้เหลือเท่าไหร่
4
14
เหลือ44ตัวนี้
4
เฉลี่ยไงก็ได้44ครับ เทคนิคการคิด ถ้าเป็นข้อช้อย งงไหม ใครงงยกมือ งงไหม เอาใหม่ ได้เท่าไหร่ครับ
แปดครับ
ฮะ อันเนี้ยใช้เทคนิคการคิดของครูหาค่าเฉลี่ยได้ไหม ไม่ได้ อันเนี้ยหาไม่ได้ เชื่อผมอันเนี้ยหาไม่ได้ อ่ะ ค่าเฉลี่ยคนนี้เท่าไหร่ครับ ได้5ถูกใครตอบ5
จะมา
เพราะอะไรครับครูโยนแต้มออกไปให้เขาใช่ไหมครับทุกตัวเป็น5หมดถูกต้องไหมเอาใหม่
ไอ้ของไว้ไอ้จีตอนนี้โตยังไม่แห้งเลย
อ่ะเท่าไหร่
ข้างล่างยังไม่แห้งทีเลย
ถ้าไม่ถึงตอบ4ครับ โยนแต้มนี้ลงมาถูกต้องไหมฮะ ทั้ง4ตัวเป็นเลข4หมดค่าเฉลี่ยเลยออกมาเป็น4อันนี้ใช้สอนในการคิดหา choice นะลูกตัวแบบที่เป็น choice โอเคไหม ครูสอนทั้งแนวคิดที่เป็นวิธีทำตรงๆกับ choice เลยนะลูกโอเคไหมมันจะทำให้เรียนคิดเลขง่ายขึ้นนะครับ
สีตรง
อ่ะ เดี๋ยวผมให้อีก
ติดมือเลย ไม่เชื่อแล้ว
นักเรียนครับ7 8 9
ก็มันติดมือเรา
7 8 9ผมให้ใช้วิธีลัด
สีแรก
โอเคไหมใช้วิธีการโยนเลขโอเคไหม
นี่เนี่ย
7 8 9เลือกหนึ่งข้อครับ
7 8 9
7 8 9ให้เลือกหนึ่งข้อใช้วิธีการโยนเลข ใช้วิธีสูตรลัดเลย
โอ้
7 8 9เลือกข้อไหนครับ
ย ที่มันกอง คือเอา
เลือกหนึ่งข้อ ข้อ9โอเคข้อนี้จดเสร็จยังจ๊ะ
ยังแล้ว
ยัง
อ่ะไม่เป็นไรข้อ9ครูขอเขียนตรงนี้นะครับลูก9หน้า142ขอเลขข้อ9หน่อยครับ32ต่อไป
3 4
34ต่อไป
3 5
3
ต่อไป
3 1
ฮะ
3 1
31แล้วก็33 อ่ะนักเรียนอย่าเพิ่งโยนเลข ถามก่อนนักเรียนคิดว่าคำตอบข้อนี้ เป็นเท่าไหร่ลองตั้งสกอร์ก่อนเร็ว คิดว่าคำตอบข้อนี้เป็นเท่าไหร่ลองตั้งสกอร์ก่อน
33
นักเรียนตั้ง33มีใครให้มากกว่านี้มีใครให้น้อยกว่าหรือมากกว่านี้ไหมฮะ นุ๊กไข่มุกคิดว่าเท่าไหร่ดี มีใครให้32ไหม ไม่มี34มีไหม ไม่มี
โอ้น้อยจัง
นักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนวางสกอร์ที่ 33
32 32
อ่ะมีคนนี้ให้32โอเค นั้นเช็ค32หรือ33ก่อน
33
นักเรียนดูนะตัวนี้คือ3อะไร
34
โยนสกอร์ให้คนนี้กี่แต้ม
1แต้ม
โยน1แต้มคนนี้กลายเป็นเลขแล้ว33อันนี้เป็นเลขอะไร33อุ้ยอันนี้33อยู่แล้ว อันนี้เราโยนสกอร์ให้เขากี่แต้มครับ
2แต้ม
แล้วนี้เหลือเท่าไหร่
เขาพูดกันแบบนี้
นี่ครับถ้าทุกตัวทุกจำนวนที่เขามีมาให้ กลายเป็นการโยนแต้มสกอร์เท่ากัน33หมดแปลว่าค่าเฉลี่ยคือ33ครับ คิดง่ายไหม
ง่าย
อันนี้ใช้กับเลขที่น้อยๆและใกล้เคียงกันโอเคไหม แต่เลขที่มันหืดขึ้นคอครับต้องใช้วิธีนี้โอเคไหมครับป.4 น่าจะไม่หืดมากเท่าไหร่โอเคไหมครับมีอะไรสงสัยอยากถามครูเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ครับ
ฝนกำลังจะตกปลาจะว่ายน้ำหนีแล้วฮะ มาทั้งตัวมาทั้งเสื้อทั้งตัวเลยอ่ะ ไม่มีแล้วก็ bye bye ขอบคุณนะครับที่ตามชม bye bye ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยเจ็บ